อบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง ตามรอยบาท พระศาสดา พระพุทธองค์ ทรงก้าวเดิน ทรงก้าวพ้น ทางกันดาร ชีวิต ที่งดงาม บำเพ็ญเพียร เพื่อโพธิญาณ กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์ ได้เดิน
นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระและเพื่อนสาธมิกนะครับ ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใคร่ในการสดับธรรมทุกคนทุกท่าน ก็เจริญพรเนาะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดี <laughs> นะที่อาจารย์ก็ มอบหมายนะให้มาแสดงธรรมนะโปรดญาติโปรดโยมนะธรรมะวันเล็กวันละน้อย นะสั่งสมไปค่อยๆสั่งสมไป นะเหมือนน้ำนะ ที่ตกลงในตุ่มนะตกทีละน้อยทีละน้อย ทีละหน่อยมันก็สามารถเต็มได้ฉันใดนะเราสั่งสมกุศล นะทีเล็กทีละน้อยนะมันก็จะเต็มได้ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทิ้งมันซะก่อนนะ <laughs> นะก็สั่งสมไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย ก็จะเต็มได้ บุญก็เหมือนกันนะถ้าเราสั่งสมไม่ทิ้งก็จะเต็มได้เหมือนกัน อันนี้ก็ นะ มาเนาะ <laughs> จากไปนาน <laughs> ไปท่องปาฏิโมกข์ ท่องปาฏิโมกข์ก็สบายดี <laughs> บรรยากาศก็เย็นดีสบายดีแล้วก็ได้ไปงานอาจารย์จางด้วยนะที่เกาะดอนเลี้ยวช่วยทันวันสุดท้าย นะแล้วก็มาที่นี่ <laughs> เออนะอาจารย์ท่านก็ไปลาวเนาะ ก็เลยมอบหมายไว้ให้นะ เอาธรรมะนะพระไตรปิฎกนี่แหละ มากล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง นี่ก็จะขอยกเรื่องนะบุตรของนายโคฆาตนะเคยฟังหรือยัง <laughs> โคฆาตบุตรของนายโคฆาต นะเอออาจจะเลอะเลือนเนาะ <laughs> อาจจะฟังนาน นะ โอ้ของใหม่หมดเนาะ เอออ้าวไม่เป็นไร ของใหม่ก็ฟังไปนะ ให้ รื่นเริงนะบันเทิงในธรรมนะเออมันจะได้ นะเป็นกุศลมากนะรื่นเริง ไปทำแล้วก็ ฟังธรรมะแล้วก็เอาไปพิจารณาเนาะเออนะอาจจะลืมก็ เอาเรื่องใหม่ไปเนาะ <laughs> เรื่องเก่าลืมก็เรื่องใหม่ไป พิจารณานะ เออ ก็ เรื่องนี้ก็พระศาสดานะก็เสด็จประทับอยู่ ในพระเชตวันนะก็ปรารภบุตรของนายโคฆาตนะคนหนึ่ง ก็ดังได้สดับมานะนายโคฆาตเนี่ย ก็เป็นคนฆ่าโคเนาะ ได้ฆ่าโคแล้วก็เอาเนื้อส่วนที่มันดีๆนะเออไปกินนะ พร้อมกับบุตรภรรยา <laughs> นะเออนี่เขาเป็นคนฆ่าโคก็มีเนื้อโคกินนะ แล้วก็ขายเออฆ่ากินเองด้วยและฆ่าขายด้วย เขาน่ะก็ได้ฆ่าโคอยู่เนี้ยห้าสิบห้าปีโอ้ นะถ้าคิดเป็นบาปก็เยอะน่าดูเหมือนกันเนาะอืมนี่นะ เพราะไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษานะก็เลยถือเอาอาชีพที่เป็นมิจฉาเนาะเออการฆ่า นะเอาชีวิตคนอื่นก็มาเลี้ยงชีพนะก็ไม่ดีนะมีโทษมาก ก็ไม่ได้ถวายข้าวยาคูหรือภัตแม้สักว่าทัพพีหนึ่งในวันที่พระศาสดาเสด็จมานะใกล้ นะ ซึ่งอยู่ที่ใกล้ๆนะพระศาสดาก็อยู่ใกล้ๆเขานั่นแหละแต่เขาได้ถวายทานไหมไม่ได้ถวายทานนะเออนี่เพราะไม่เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ก็ไม่ได้ถวายอะไร แม้มีผู้ เรียกปฏิคหกเนาะผู้รับที่อันเลิศนะก็ไม่ได้ถวาย เพราะเป็นผู้ไม่มีศรัทธานั่นเองนะ เขานั้นนะเว้นจากเนื้อก็ไม่ยอมกินโอ้เนื้อมีไหมคนแบบนี้ เออเนาะก็มีอยู่เนาะ เอออันนี้ก็เป็นโทษของกามลิ้นเนาะเออติดในรสนะเห็นไหมนี่นะนี่ก็เป็นโทษอย่างหนึ่งนะเป็นกาม ในกามคุณห้านั่นแหละเออ โทษของลิ้นเนาะเออโทษของรสนะอยากในรสนะเนี่ยถ้ากิน ไม่มีเนื้อก็จะไม่กินนะเออถึงขนาดนี้เลยนะ ก็วันหนึ่งนะเขาขายเนื้อในตอนกลางวันหนึ่ง แล้วก็ให้เนื้อแก่ภรรยานะก็จะเก็บเนื้อมาวันละหนึ่งก้อนนะเพื่อมาปิ้งกินนั่นแหละแก่ตนเอง แล้วก็ได้ไปอาบน้ำนะเอาเนื้อให้ภรรยาแล้วก็ไปอาบน้ำ ก็ในขณะนั้นนะเพื่อนของเขานะก็รู้นะว่าเออบ้านนี้ขายเนื้อก็เลยอยากจะมาซื้อเนื้อ นะก็เลยมาแต่ไม่เจอสามีหรอกเพราะสามีไปอาบน้ำ ก็เจอภรรยานะก็เลยกล่าวว่าเออฉันมาซื้อเนื้อนะ เพราะว่ามีแขกมาจะเอาเนื้อเนี่ยไปเลี้ยงแขกเออ ภรรยาของนายโคฆาตก็เลยกล่าวว่าเนื้อที่ขายไม่มีเออมันขายหมดแล้วเนื้อที่จะขายน่ะ แต่สหายของท่านน่ะไปอาบน้ำนะแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่า เนื้อเนี่ยมีอยู่หรือไม่มีนะ สหายก็เลยกล่าวว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยถ้าก้อนเนื้อมีจงให้เถิดก็เราลือเนาะอยากได้เนื้อ ภรรยาของนายโคฆาตก็เลยกล่าวว่าเว้นก้อนเนื้อที่เก็บไว้ของสหายของท่านแล้วเนื้ออื่นไม่มีเออก็คือมีเนื้อเนี่ยมีอยู่แค่ก้อนเดียวแต่เนื้อเนี่ยเป็นของเพื่อนท่านเพื่อนท่านจะเอาไว้กิน นะ สหายนั้นก็เลยคิดว่าเนื้ออื่นจากเนื้อที่หญิงนี้เก็บไว้เพื่อประโยชน์แก่สหายของเราไม่มี เรานั้นนะก็จะ เอาเนื้อนั่นแหละแล้วก็หลีกไป <laughs> นะก็รู้ว่าเพื่อนไม่มีเนื้อก็กินไม่ได้นะแต่ก็จะเอานั่นแหละเออก็อยากได้ก็เอาไปเลยเนาะ ก็ฝ่ายนายโคฆาตไปอาบน้ำกลับมาเมื่อภรรยานั้นคดข้าว พร้อมกับผักต้มนะพอเนื้อนั้นเพื่อนเอาไปแล้วเหลือแต่ข้าวกับผักต้มแล้วก็เลยพูดว่าเนื้ออยู่ไหนภรรยาก็เลยกล่าวว่าเนื้อไม่มีเออเพื่อนของท่านเอาไปแล้ว นะนายโคฆาตก็เลยกล่าวว่าเอ้าก็เราให้เนื้อไว้แล้วไม่ใช่หรือ นะ ภรรยาก็เลยกล่าวว่าสหายของท่านมาก็บอกว่าวันนี้บ้านของเรามีแขกนะ เออขอเนื้อหน่อยนะ เมื่อฉันตอบว่าเนื้ออื่น จากเนื้อที่เก็บไว้เพื่อท่านนะไม่มีนะ สหายของท่านนะก็ ไม่ฟังนะถือเอาไปเลยอย่างนั้นนั่นเองนะ นายโคฆาตก็เลยกล่าวขึ้นว่า เราอ่าเราเว้นจากเนื้อเราย่อมไม่กินข้าว <laughs> นะถ้าไม่มีเนื้อเนี่ยไม่กินนะ ภรรยาก็เลยกล่าวว่าแล้วจะทำอย่างไรเล่า <laughs> นะไปถามเลยเออจะให้ทำอย่างไร นายโคฆาตนั้นก็ตอบว่าเราไม่บริโภคข้าวนะเราไม่กินแล้วให้ภรรยานำพัดนั้นออกไปแล้วก็ถือมีดไปสู่ อ่าคอกวัวนะเออคือที่วัวนั่นแหละ ในหลังบ้านนะมีคอกวัวอยู่หลังบ้าน แล้วทำไงเอามือสอดเข้าปากเออโหดมากเลยนะสอดเข้าปากวัวนะแล้วก็ดึงลิ้นออกมาแล้วก็เฉือนเลยโอ้โหนี่โหดมากเลยตัดเลยนะ แล้วก็ถือไปปิ้งบนฐานเพลิงนะวางไว้บนพัด นะก็เอาไปกินนั่งบริโภคก้อนพัดก้อนหนึ่งวางเนื้อไว้ในปากนะกินข้าวกับเนื้อหนึ่งชิ้น ในขณะนั้นนั่นเองลิ้นของเขาก็ขาดตรงขาดลงในถาดโอ้นี่เป็นไงกรรมมันให้ผลเร็วไหมเออนะลิ้นขาดออกมาเลยนะ ในขณะนั้นนั่นแหละเขาได้วิบากที่เห็นสมด้วยกรรมนะนะทำเรียกอะไรปาณาติบาตเนาะแต่ไม่ฆ่าละแต่มันก็ให้ถึงตายอยู่ดีนะไปตัดลิ้นวัวนี่ลิ้นเขาวิบากก็คือได้ลิ้นขาดเหมือนกันนั่นเองนะ แม้เขาก็เป็นเหมือนโคนั่นแลมีสายเลือดอันไหลออกจากปากแล้วก็วิ่งเข้าไปในหลังเรือนเออนะพอลิ้นขาดแล้วก็เข้าไปเลย ร้องด้วยนะ ก็สมัยนั้นบุตรของนายโคฆาตยืนดูบิดาอยู่ในที่ไม่ไกลนะเออบุตรก็เห็นเนาะลำดับนั้นมารดาจึงพูดกับบุตรนั้นว่าลูกเจ้าจงดูบิดานี้เที่ยวคลานไปใน เรือนเหมือนโคเพราะความทุกข์นะและความทุกข์นี้จะ ตกอยู่ในหัวเจ้า ตรงนี้ก็คือถ้าบุตรของนายโคฆาตยังอยู่ก็ต้องเป็นอะไรเป็นคนฆ่าโคเนาะเออในความทุกข์นี้ก็จะมาถึงเจ้าเหมือนกันนั่นแหละนี่แม่ก็ให้โอวาทนะ ก็เลยบอกว่าเจ้าไม่ต้องห่วงแม้ซึ่งแม่จงทำความสวัสดีแก่ตนแล้วหนีไปเถิดเออไม่ต้องห่วงแม่ต้องหนีไปนะก็ให้บุตรหนีไปนะ บุตรของนายโคฆาตนั้นถูกมรณะภัยคุกคามก็ไหว้บิดาแล้วก็หนีไป ก็แลครั้นหนีไปแล้วได้ไปยังนครตักกศิลา นะเมืองแห่งนักปราชญ์เนาะตักกศิลา แม้นายโคฆาตก็เป็นเหมือนโคเที่ยวร้องไปในท่ามกลางแห่งเรือน แล้วก็ตายแล้วก็ไปเกิดในอเวจีมหานรกนะเห็นไหมนี่ตายด้วยอกุศลนี่ใช่ไหมเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ก็ไปเกิดในอเวจีนั่นเองแหละ แม้โคก็ได้ทำกาละแล้วเหมือนกันนะโคก็ตายในที่สุดนั่นแหละนะเพราะบาดแผลทนพิษบาดแผลไม่ไหวเนาะ <laughs> ฝ่ายบุตรของนายโคฆาตไปนครตักกศิลา เรียนการงานในสำนักช่างทองเออเนาะไปอยู่ในสำนักที่ดีเนาะเออปกติถ้าอยู่บ้านก็ต้องฆ่าโคเนาะเอออันนี้ไปหนีไป ก็เป็น ไปหาสัมมาอาชีพนะอาชีพที่ถูกก็คือได้ไปเป็นช่างทองนั่นเอง ก็อาจารย์ของเขาเมื่อจะให้ไปบ้านก็สั่งว่าเธอพึงทำเครื่องประดับชื่อเห็นปานนี้นะอาจารย์ก็ให้สั่งให้ทำเครื่องประดับแล้วก็หลีกไป แม้เขาก็ทำเครื่องประดับนะเห็นปานนั้นนั่นเทียวนะก็คือทำเหมือนที่อาจารย์สั่งนั่นแหละเพราะเป็นคนมีฝีมือเนาะ ลำดับนั้นอาจารย์ของเขามาเห็นเครื่องประดับแล้วก็ดำริว่าชายผู้นี้ไปในที่ใดก็เป็นผู้สามารถจะเลี้ยงชีพได้นะก็คือ มีฝีมือนั่นเองในการทำก็จึงให้ธิดาผู้เจริญวัยแก่เขา เขาก็เจริญด้วยบุตรธิดานะก็การก้าวผ่านไปนะ เออได้ ภรรยาเป็น ลูกสาวของ นายช่างทองนั่นแหละนะก็อยู่ในบ้านนั้น ก็ลำดับนั้นบุตรทั้งหลายของเขาเจริญวัยแล้วเรียนศิลปะในการต่อมาก็ไปพระนครสาวัตถี ดำรงอยู่ในพระนครนั้นได้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส นะนี่ก็ เนาะนี่ก็ถ้าถามว่าทำไมก็ถึงเลื่อมใส เขาก็ทำบุญมาต่างกันเนาะเออตัวพ่อนั้นไหนขนาดอยู่ใกล้ๆแท้ๆแต่ก็ไม่เลื่อมใสอันนี้แต่ตัว ลูกนี่เออก็อยู่ใกล้เหมือนกันนั่นแหละนะแต่มีความเลื่อมใสขึ้นมาได้ ฝ่ายบิดาของเขานะไม่ทำกุศลอะไรเลยนะถึงความชราในนครตักกศิลา อ๋ออันนี้เป็นลูกของนาย บุตรของนายโคคาดอีกทีนะเออรุ่นรุ่นรุ่นหลานและเออไปเลื่อมใสนะแต่ก็เห็นว่าพ่อเนี่ยไม่ได้ทำอะไรก็คือบุตรของนายโคคาดนั่นแหละ ไม่ได้ทำบุญนะ ก็ลำดับนั้นพวกบุตรของนายโคคาดก็ปรึกษากันนะ ต้องบุตรของบุตรของนายโคคาดอีกทีนึงเออนั่นแหละแหมนั่นแหละ ก็เลย ปรึกษากันว่าโอ้บิดาของเราเนี่ยแก่นะแต่ยังไม่ได้ทำบุญอะไรนะ ก็จึงให้มาในสำนักของตนแล้วก็พูดว่าพวกดิฉันจะถวายทานเพื่อประโยชน์แก่บิดาแล้วก็นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ยนะมันนิมนต์ทำบุญเพื่อพ่อนี่แหละนะ ก็วันรุ่งขึ้นเขาก็นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพุทธเจ้าเป็นประธานให้นั่งภายในเรือนนะก็อังคาสนะก็คือเอาอาหารไปถวายนะโดยเคารพนะเอามา เอาตรงตรงนู้นตรงนี้มาประเคนให้อย่างนี้นะ ก็ในเวลาเสร็จภัตกิจกราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้าพวกข้าพระองค์ถวายภัตนี้เป็นชีวภัตภัตเพื่อบุคคลผู้เป็นอยู่นะก็ทำได้นะเออ ทำ แก่คนที่เป็นอยู่นี่แหละนะเพื่อบิดาขอพระองค์จงกระทำอนุโมทนาแก่บิดาของพวก ข้าพระองค์เถิด พระศาสดาก็ตรัสเรียกบิดาของพวกเขามาแล้วตรัสว่าอุบาสกท่านเป็นคนแก่มีศีรษะ แก่งอมนะมีศีรษะแก่งอมเช่นกับใบไม้เหลืองเสบียงทางคือกุศลเพื่อไปยังปรโลกนะโลกหน้าของท่านยังไม่มีท่านจงทำที่พึ่งแก่ตนจงเป็นบัณฑิตอย่าเป็นพาลนะก็ แล้วท่านก็ได้กล่าวเป็นบาลีนะ บัณฑุปลาโสวทานิสิ ยะมะปุริสาปิจะตังอุปัฏฐิตา อุยโยคมุเขจะติฏฐสิ ปาเถยยัมปิจะเตนะวิชติ โส กะโรหิ ทีปะมัตตะโน ขิปปังวายมะบัณฑิโตภวะ นิทันตมะโล อันคะโน ทิพพังอริยภูมิเม หิสินะก็ ได้กล่าวว่านะแปลเป็นไทยนะบัดนี้ท่านเป็นดุจใบไม้เหลือง ใบไม้เหลืองก็คือใบไม้ที่มันจะเป็นไง เออมันใกล้จะร่วงแล้วนั่นแหละนะเออนะ เราก็เหมือนกันแล้วเนาะ <laughs> เออนะเวลาก็ผ่านมานะจะแก่จะหนุ่มก็ตายได้ทั้งนั้นแหละนะเมื่อถึงคราวถึงนี่ก็ตายได้นะ อันหนึ่งบุรุษแห่งยมบาลนะคือความตายปรากฏแก่ท่านแล้ว นะก็มาปรากฏทุกเมื่อเนาะเมื่อถึงเวลาก็ ความตายก็ต้องพาไป แล้วท่านตั้งอยู่ใกล้ ปากทางแห่งความเสื่อม อันหนึ่งแม้เสบียงทานของท่านก็ยังไม่มีนะของเรานี่มีหรือยัง <laughs> เออนะก็ลองไปตั้งดูนะลองไปถามดูว่ามีหรือยังเสบียงทางที่เราจะไปโลกหน้าเนี่ยอืมนะก็ต้องไป ค้นขวายกันนะ ท่านนะจงทำที่พึ่งแก่ตนนะจงรีบพยายามจงเป็นบัณฑิตนะจงกำจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จักถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ นะก็ ในที่นี้ท่านก็เอาสุดถึงความเป็นพระอริยะเลยนะเออนะก็ต้องรีบทำนะแต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ต้องสั่งสมไปเนาะทีละเล็กละน้อยไป นะให้มันถึงนั่นแหละ เหมือนได้นะเพราะว่าท่านนั้นพึงกระทำที่พึ่งคือกระทำกุศลแก่ตนนะกุศลก็มีทางกาย ทางวาจาแล้วก็ทางใจนั่นเองนะเนี่ยกุศลกรรมบทสิบนั่นแหละเนี่ยหรือบุญกิริยาวัตถุสิบอย่างนั่นแหละนะที่เรียกว่ากุศล นะ เหมือนบุคคลนะเมื่อเรืออับปางในมหาสมุทร พึงทำที่เกาะนะก็คือหาไม้หาอะไรเกาะนะ ฉะนั้นนะ และท่านเมื่อทำ จงรีบพยายามคือจงปรารภความเพียรเร็วๆนะก็ต้องทำเร็วๆ <laughs> อย่าบอกว่าเออตรงนี้ตรงนี้นะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยเนี่ยไม่ได้นะเออนะเพราะมันเป็นดุจใบไม้เหลืองแล้วนะต้องรีบทำเลยเร็วๆ จงเป็นบัณฑิตด้วยการกระทำที่พึ่งกล่าวคือกุศลกรรมแก่ตนนะก็คือความเป็นบัณฑิตตรงนี้ก็คือทำแต่กุศลกรรมเท่านั้นนะอย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ดี ด้วยว่าผู้ใดทำกุศลกรรมในเวลาที่ตนยังไม่ถึงปากทางแห่งความตาย สามารถจะทำได้นั่นแหละเออนะถ้ามันยังเป็นอยู่เนี่ยมันยังทำได้แต่ถ้ามันตายไปแล้วนะไปเกิดเป็นเปรตหรือไปเกิดเป็นเทวดาอย่างนี้นะเออมันยากนะเออถ้าเป็นเปรตมันก็ไม่รู้จะทำได้ไงเนาะของไม่มีจะให้อีกแล้วเป็นเทวดาก็เสวยทิพย์อย่างเดียวเนาะ อาจจะไม่ได้ทำบุญนะแต่ความเป็นมนุษย์นี่แหละมันทำบุญง่ายที่สุดแล้ว นะแล้วก็ควรที่จะรีบพยายามทำ แล้วก็ ท่านอย่าได้เป็นผู้เช่นนั้นก็คืออย่าได้เป็นคนอันธพาลนะผู้ตาบอดเขานะไม่สามารถ คว้าประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงประโยชน์สูงสุดนั่นแหละเรียกว่าอันธพาลนะนะ แล้วท่านทำความเพียรอยู่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้กำจัดมลทินได้แล้วนะมันก็จะสามารถกำจัดมลทินได้เนาะมีความเพียรในการทำกุศลอยู่เรื่อยๆ เพราะความเป็นผู้มีมลทินมีราคะเป็นต้นออกเสียได้ชื่อว่าไม่มีกิเลสนะก็คือต้องทำให้หมดกิเลสนั่นเองแหละ ถึงจะเป็นผู้ชื่อว่ากำจัดมลทินนะ ก็คือผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินจักถึงสุทธาวาสภูมิเป็นที่อยู่แห่งพระอริยบุคคลผู้หมดจดแล้วนะ ก็ในการจบธรรมเทศนานั้นอุบาสกตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลเลยเออนะนี่ก็เป็นเพราะเขาสั่งสมมานะ ก็บุตรเหล่านั้นนะก็ทูลนิมนต์พระศาสดาแม้เพื่อวัดในวันรุ่งขึ้นอีกเออถวายวันเดียวไม่พอนะถวายสองวันเลย แล้วก็ได้ถวายภัตแก่พระศาสดานะทำอนุโมทนา อีกว่านะ บัดนี้ท่านเป็นผู้มีวัยอันชรานำเข้าไปแล้ว นะชราพาไปเนาะแต่จริงมันเกิดมาก็แก่ตามมาด้วยแหละ <laughs> เออมันมาด้วยกันเนาะ เป็นผู้เตรียมพร้อมเพื่อจะไปสำนักของพญายมนะก็คือมีเสบียงพร้อมที่จะตายนั่นเองนะ อันหนึ่งแม้ที่พักในระหว่างทางของท่านก็ยังไม่มี อันหนึ่งถึงเสบียงทางของท่านก็ยัง ไม่ไม่มี ท่านนั้นพึงทำที่พึ่งแก่ตนจงรีบพยายามจงเป็นบัณฑิตท่านเป็นผู้มลทินเป็นผู้มีมลทินอันกำจัดแล้วไม่มีกิเลสเพียงดันเนินจักไม่เข้าถึงชราอีกนะชาติชรานะ ต้องมีชาติมาก่อนเนาะถ้าไม่มีชาติก็จะไม่มีชราเออนะแต่ถ้าไม่มีชาติเลยก็คือเป็นพระอริยะ ปรินิพพานไปแล้วนั่นเองนะ ถึงตรงนี้จะเรียกว่าไม่มีกิเลสนะเพียงดังเนิน อ่า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอนาคามีมรรคด้วยพระคาถาหลังนะคาถาหลังนี้ตรัสเป็นถึงอนาคามีมรรคนะ และก็ตรัสอรหัตตมรรคในคาถานี้ แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นอุบาสกเมื่อพระศาสดาแม้ทรงแสดงธรรมด้วยสามารถแห่งมรรคเบื้องบน ก็บรรลุโสดาปัตติผลเบื้องต่ำ แล้วจึงบรรลุอนาคามีผล ในการจบอนุโมทนานี้ตามกำลังอุปนิสัยของตน เหมือนเมื่อพระราชาทรงปั้นพระกยาหารขนาดเท่าพระโอษฐ์ของพระองค์ แล้วทรงนำเข้าไปแก่พระโอรส พระโอรสก็รับโดยประมาณของพระโอษฐ์ของพระโอรสพระกุมารนั้นชั่นเอง นะพระศาสดาก็ เวลาท่านแสดงธรรมก็แสดงสุดความสามารถนั่นแหละเออแต่บุคคลผู้รับนั่นแหละนะบุคคลมีปัญญาเยอะนะก็สามารถรับได้เยอะแต่บุคคลมีปัญญาน้อยก็สามารถรับได้น้อยนั่นแหละตามปัญญาของตนของตน แต่เราก็ต้องนะสั่งสมเพิ่มไปเนาะเออเพิ่มให้มันเยอะๆนะจะได้เก็บได้เยอะๆ <laughs> นะในแต่ละวันในแต่ละวัน นะนี่ก็พระธรรมเทศนาก็ได้มีประโยชน์ให้แก่ชนที่เหลือเนาะเออนะเขาก็ได้บรรลุพระอรหันต์ไปแล้วนะบุคคลอื่นก็ได้กำลังตามอุปนิสัย นะนี่ก็เป็นพระธรรมเทศนาเนาะมาเตือนเนาะว่าความเกิดนะเมื่อเกิดมามันก็มีชรานะตามมาด้วยหรือความแก่นั่นเองเนาะ แต่บุคคลก็ส่วนมากก็นะจะไม่ค่อยยอมรับเนาะเนี่ยทักอย่างอื่นทักได้เนาะห้ามทักว่าแก่เนาะ <laughs> นั่นก็อันนี้ก็เป็นสิ่งไม่ดีแหละเออเป็น ถ้าเป็นบัณฑิตก็จะไม่เป็นอย่างนั้นเนาะถ้าเป็นบัณฑิตก็เออก็จริงแหละนะต้องเอามาพิจารณานะก็ให้ไปพิจารณากันบ่อยๆนะคนละเล็กคนละน้อยก็สั่งสมไป นะเพื่อความเต็มของบุญของกุศลนี่แหละ นะก็ สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนานะกับญาติโยมทั้งหลายภิกษุทั้งหลายนะในการฟังธรรมก็ดีในการถวายทานก็ดีนะ ขอให้การกระทำนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินะและถึงนิพพานสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ